Hello กลับมาอีกแล้ว เป็นทริป เดินขึ้นลงดอยสุเทพภายในครึ่งวันเท่านั้น เป็นอย่างไรติดตามชม สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกแล้วสำหรับทริปที่ 2สำหรับปีนี้นะคะ เป็นการ hiking ขึ้นดอยสุเทพค่ะ ทริปนี้เราเริ่มตั้งแต่ด้านหลังมช.บริเวณประตูวิศวะ เดินตามถนนไปจนสุด ไม่มีถนนให้ไปเราก็เลยเดินเข้าป่านะคะ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่วัดผาลาด ตรงบริเวณวัดผาลาดจะมีน้ำตก แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ก็ต้อง รักษาความสงบไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ยากนะกะว่าจะพาเด็กๆไปเดินกันนะคะ จากวัดผาลาดเราข้ามถนนแล้วก็เดินเข้าป่าไปอีกรอบหนึ่ง รอบนี้จะเป็นทางที่ค่อนข้างที่จะชันมากเลย เราควรจะมี trekking pole ไปนะคะ แต่ลืมเอาไป นะคะ ก็ ไปเรื่อยๆค่ะ ทางราบบ้าง ทางชันบ้าง แล้วก็ไป ทะลุเจอที่โค้งขุนกัน เจอถนนที่โค้งขุนกัน โค้งขุนกันเป็นโค้งสุดท้ายก่อน ถึงพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งพวกเราชาวมช.โดนบังคับ เอ้ย ไม่ใช่ พวกเราชาวมช.จะวิ่งขึ้นโค้งนี้ไปกันค่ะ จะเป็นโค้งที่แบบว่า ฮึดสุดท้ายวิ่งกันขึ้นไปนะคะ ก็เป็นความทรงจำดีๆในวัยเด็ก ที่ผ่านมาแป๊บหนึ่ง นะคะ ส่วนขากลับเราก็ใช้เส้นทางเดิมเนี่ยแหละค่ะ กลับลงมานะคะ ก็ไปติดตามชมภาพกันได้เลยค่ะ รูปที่ให้ดูรูปแรกนี้จะเป็นรูปตรงบริเวณวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ เป็นภาพหมู่ ของกรุ๊ปวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ กรุ๊ปนี้ไปกันทั้งหมด 5 คน ก็เดินทางเส้นทาง คล้ายกันนะคะ แล้วแต่ว่าบางคนก็ยังมาจอยสำหรับในทริปวันที่ 27 กุมภาพันธ์ด้วยนะคะ นี่วันที่ 27 แล้วรวมกันได้ 4 คนค่ะ ไอไม่รู้จะใส่แว่นไปทำไม แต่ลืมหมวก ลืม trekking pole มัวแต่ห่วงของกินค่ะ เตรียมของกินไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลย นี่คือเส้นทางที่เขา ไปกัน แต่เราไม่ได้ไปเส้นทางนี้ นี่เถาวัลย์ที่ต้องไปแชะภาพกันนะคะ ทุกทริปเลย นะ ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะคะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ ง่ายๆ สบายๆ ยังคิดจะพาเด็กไปเดินกัน ได้นะ ไทยบอกว่าไทยอยากไปเดิน ชอนก็บอกว่าชอนอยากไปเดิน นะคะ เดี๋ยวจะลากภูมิไปด้วย ได้เป็นเดอะแก๊ง นะคะ 3 หนุ่ม นี่ที่บอกว่าเขาบอกว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมให้รักษาความสงบ แล้วก็จะมี น้ำตกไหลผ่านบริเวณวัดด้วยนะคะ เราถ่ายตอนนี้
นี่ถ่าย
ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแต่จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว
เหนื่อยไหมทุกคน เราถ่ายวิดีโออยู่
ชิวๆชิว
ชิวๆ
แต่คนถ่ายอะเหนื่อย
ต้องถ่ายวิวนี่ด้วยสวย
พูดถึงการแข่งกีฬาบริษัท aerorunlunla นะคะ ตอนนี้เราได้อยู่ที่อันดับ2 แต่อันดับ3ก็ กำลังจะแซงขึ้นมาเหมือนกัน เราเลยต้องมีการขู่กันเล็กน้อย
กิโลนะ
พักขา
20 โล
ใช่พักขา20 โลที่จริงวัน
เราได้ที่หนึ่งเราต้อง
นี้มาพักผ่อนนะเนี่ย
ไม่ย่อท้อ
เดินป่าพักผ่อน
ใช่
แต่คนที่สองเขาหายใจลดต้นคอ
เพราะต้นคอ
เลยต้อง
มันก็เลยต้อง พักขา 20 โล
ที่จ ริงจัดมาแล้ว2 วันแล้วนะ
<laughs> ไม่เดี๋ยวสัก15ก็พอ เฮ้ยเดี๋ยวจะรู้ว่าตอนลงอ่ะสบายมาก
เออเนาะ
เหมือนแบบไม่ได้วิ่งเลยอ่ะ
โอเคแล้วเจอกัน20 โล
ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันพูดไว้ก่อน ขู่ไว้ก่อนขู่
ชันแค่ ประมาณ60 องศา
วันนี้นิกกี้ใส่รองเท้าดีนะ ไม่ลื่นเลย
แต่เดี๋ยวไอไปทางปกตินะ เขาไปทางนั้นแต่เรามาทางนี้ เฮ้ยเขามีเพื่อนไปด้วยอ่ะเพื่อนสี่ขา ทางเราก็ใช่ย่อยนะเนี่ยเราคิดผิดหรือเปล่า แต่มันเป็นเหมือนขั้นบันไดมากกว่า ของเขามันชันๆ เราคงต้องเก็บโทรศัพท์แล้วล่ะ
ค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นมุมมองจากทางด้านบนนะคะ ลงไปก็ค่อนข้างชันเหมือนกันเลยงานพี่ลิลลี่กับพี่อลันเดินนำไปแล้วอายังมัวถ่ายรูปอยู่นะคะ เส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นทางราบบ้าง ทางชัน บ้าง ทางชันมากบ้างนะคะ เราก็จะนี่เป็นไฮไลท์ว่าถึงประมาณกลางทางแล้วเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สวยงามนะคะ แล้วเดี๋ยวพอสุดท้ายเราก็จะไปโผล่บริเวณโค้งขุนกันค่ะ โค้งขุนกันอย่างที่บอกคือโค้งสุดท้ายก่อนขึ้นพระธาตุดอยสุเทพ เราไม่วิ่งกันแบบสมัยก่อนหรอก เราก็ค่อยๆเดินตามถนนไปกันค่ะ พอไปถึงบริเวณเชิงบันไดขึ้นวัดพระธาตุยังมีต้นนางพญาเสือโคร่งออกดอกอยู่เต็มอยู่ต้นหนึ่ง เราก็เลยถ่ายภาพกันไว้เป็นที่ระลึกว่าคราวหน้าเราต้องมาช่วงที่ดอกมันเต็มไปหมดเลยนะคะ
ถึงแล้วนะคะ อายเหนื่อยไหมคะ
แล้วนะครับ
ถึงแล้วค่ะ เย้ เย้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 ดอกไม้สวยเนาะ
ดอกไม้สวยอ่ะ
สำหรับการมาไหว้พระนะคะ ทางวัดเขาก็จะมีดอกไม้กับเทียนเตรียมไว้บริจาคตามศรัทธา แต่ไม่มีธูปเพราะเขารณรงค์กันไม่ให้จุดธูปนะคะ มันเกิดควันเกิดมลพิษกันค่ะ แล้วอันนี้เราก็ถ่ายภาพกันไป เรื่อยๆนะคะ บริเวณวัดก็ยังสวยงามแล้วก็สะอาดเหมือนเดิมนะคะ ลองชมภาพกันค่ะ เมื่อเราไหว้พระเราก็ชมสถานที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปรองท้องกันต่อที่ ร้านกาแฟแล้วก็ทานมาม่าคัพนะคะ เพื่อเอาแรงในการวิ่งขาลงค่ะอ๋อไม่ใช่เดินขาลงค่ะ ปกติจะเห็นข้างล่างชัดเจนนะคะ แต่อันนี้หมอก PM 2.5 เยอะมาก พอมาถึงข้างล่างก็ใช้เส้นทางเดิมค่ะ ใครมีแรงก็กระโดดกันไปนะคะ แต่ดิฉันขอเป็นคนถ่ายรูปให้ละกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บริเวณวัดค่ะ แต่ก็ ไม่ได้มีผู้คนมากนะคะ เลยยังพอกระโดดได้อยู่ อย่างไรก็ตามก็ขอขอบคุณโครงการดีๆของบริษัทนะคะ ทำให้พวกเรามารวมตัวกันได้ แล้วก็เกิดทริปดีๆแบบนี้ขึ้นนะคะ พวกเราก็จะยังคงรวมตัวกันต่อไปที่จะทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ